ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องสินพารวยทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขดับล่างครับ30คู่ ไปกลับกะ60คู่ตรงครับ สำหรับเลขดับล่างงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ26คู่ไปกลับกะ52คู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ปรากฏว่าเลขออก77เนาะครับเนาะ เลขออก77ก็เลยผ่านครับ <laughs> มันออก77ผ่านครับ ครับเนาะออก77เพราะว่าเลขดับเฮามีเลขเบิ้ลเนาะครับมันก็ผ่านอยู่แล้วเนาะครับแต่มาลองเบิ่งงวดนี้เนาะครับ30คู่ ไปกับ60คู่ตรงมันสิ ดับอยู่บ่เนาะครับเนาะ สูตรนี้ก็ ดับอยู่มาแล้วประมาณ1ปีครับที่ผมเฮ็ดเด็กดับมาแต่ว่าผมบ่ได้เอาลง คลิปเนาะครับเนาะ เป็น สูตรเนาะครับ ดับมา1ปี ทดลองใส่จริงเนาะครับ ทดลองใส่จริงงวดนี้งวดวันที่1ตุลาคม68เป็น คลิปแรกครับเป็นคลิปแรก คลิปที่2ก็เป็น16ตุลาคมเนาะครับ ดับล่างครับ ดับล่าง30คู่ครับ30คู่ ครับ กลับด้วย กลับนำด้วยครับเป็น60คู่ครับถ้าครับ <coughs> บ่ง่ายกับ60คู่ตรงนั่นแหละครับแต่ว่าผมเขียน กลับให้บ่ได้ครับเพราะมันเต็มหน้ากระดาษเนาะครับ เขียนให้แค่30คู่ครับ16ตุลาคมพ.ศ. 2568ครับ ครับ ครับเรามาเขียนเด็กรับเลยเนาะครับเนาะ30คู่ 56 57 58 59 67 68ครับ 69 78 79 89ครับ 12 15ครับ 16 17 25 26 27 01 04 06 09 14 19 46 49 13 34 37 39 47ครับ เดี๋ยวขีด เป็นไว้ก่อนเนาะครับเนาะ 60คู่ครับไปกับ60คู่ตรง ครับ สำหรับเลขที่เหลือก็เหลืออยู่40คู่ตรงครับ เหลืออยู่40คู่ตรง แต่ว่า ผมเอาสูตรเด่น มาตัดภายใน40คู่ตรงเอาสูตรเด่นมาตัดเนาะครับก็เหลืออยู่24อันนี้เป็น เขียนใหม่นะครับ เด่นๆนะครับนี่ เด่น เด่นนะครับเด่น24 29 24 29 36 84 36 84 54 54 42 42 92 63 84 45ครับ10คู่ อันนี้คือเลขที่เหลือได้ครับ เลขที่เหลือ เด่นมาเนี่ยครับ เด่น เลข4ดับเนาะครับเพราะว่าเลข4สูตรของผมเองเลยครับงวดนี้ดับ4เนาะครับ ดับ4ดับ0นะครับเนาะเลข ดับ4ก็ เหลือ36ครับ36 29 63 92ครับ ดับ4ดับ4เป็น เลขดับทั่วไปเนาะครับ เลขดับโซเชียลเนาะครับเนาะ ดัก10ดักหน่วยบวกกันเนาะครับเป็นเลขดับ <coughs> ดับ4ส่วนสูตรของผมก็เป็น ดับ0ครับวันนี้ เด่น4คู่นี่ได้ครับ36 63 29 92ครับ เด่น6คู่นี้ครับ ถ้าเลขลักถ้าเลข4ดับอยู่เนาะครับ ก็สิเหลือสำเนียงเนาะครับเนาะ อันนี้60คู่นี่ดับอยู่แน่นอนครับ ผ่านมาแล้ว1 ปีเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ เลขดับล่าง30คู่ไปกับ60คู่ตรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสินพารวยนำนี่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่อง ให้อยู่รอดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ